ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้า กราบสวัสดีคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ และต้นแบบสื่อด้วยความเคารพ และสวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกๆท่าน
กิเลส10 4มานะ คือความถือตัว สี่มานะถือตัวมัวโอ้อวด มานะสวดอวดได้ในคุณสม มานะตัวมัวเอาเมาคุณคม มานะข่มชมตัวมัวเมามี ห้าทิฏฐิ คือความเห็นผิด 5 ทิฏฐิความเห็นเป็นผิดให้ ทิฏฐิได้ในธรรม คำเห็นที่ ทิฏฐิถูกลุกไล่ไม่เห็นมี ทิฏฐิดีมีไม่ในอื่นคน 6 วิจิกิจฉา คือความลังเลสงสัย ความเคลือบแคลง วิจิกิจฉาลังเลเฉสงสัย ความข้องให้ในธรรมนำสับสน ความเคลือบแคลงแหนงธรรม นำสับปน ความสับสนปนธรรม นำส่งให้ 7 ถีนะ คือความหดหู่ ความท้อแท้ถดถอย 7 ถีนะหดหู่ดูถดถอย ถีนะพลอยท้อแท้แก่ธรรมให้ ถีนะธรรมนำตนไม่พ้นภัย ถีนะให้ไม่รู้ สู่บทธรรม